สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ทั้งห้องหนึ่งห้องสองห้องสามและห้องสี่นะครับ วันนี้นะครับคุณครูประพจน์แหวนหล่อนะครับนำพาพวกเราเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าการตั้งถิ่นฐานและการพัฒนาการของมนุษย์นะครับ นักเรียนครับก่อนอื่นนะครับ คุณครูอยากจะฝากนะครับให้พวกเรานะครับ หลังจากเรียนชั่วโมงนี้เสร็จแล้วนะครับนะ ท้ายสุดจะมีใบงานของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับซึ่งเรายังไม่ทำนะครับ ฉะนั้นก็ให้ทำส่งคุณครูนะครับหลังจากเรียน ชั่วโมงนี้เสร็จแล้วนะครับจะอยู่ในท้ายบทนี้แหละนะครับนะครับอย่าลืมนะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่นะครับ การตั้งถิ่นฐานและการพัฒนาการของมนุษย์นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว พวกเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับนักเรียนนะครับเรามีอยู่สองบทเรียนนะครับ นะครับบทที่หนึ่งก็คือ การตั้งถิ่นฐาน ในดินแดน ประเทศไทยในอดีต นะครับ หลังจากที่นักเรียน เรียนบทที่หนึ่งแล้วนักเรียนจะได้ทราบเลยนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย นะครับมีมานานหรือยังนะครับมีใครมาอยู่บ้างนะครับก่อนหน้านี้ นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราเข้าสู่บทที่หนึ่งเลยนะครับ สำหรับบทที่หนึ่งนะครับนักเรียนนะครับ ตัวชี้วัดอยู่ทางซ้ายมือนะครับนะ ก็คือมถจุดสนะครับ นะครับส สี่จุดสองนะครับ เรื่องครับหลังจากนักเรียนเสร็จหลังจากนักเรียนเราเรียนเสร็จแล้วนะครับ เรียนก็จะสามารถอธิบายการตั้งหลักแหล่งและพัฒนาการของมนุษย์ ก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์ได้ จำไว้นะครับ หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะสามารถอธิบายการตั้งหลักแหล่งและพัฒนาการของมนุษย์ นะครับว่าเป็นอย่างไรมาไงนะครับทั้งก่อนประวัติศาสตร์และ ยุคประวัติศาสตร์นะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับนะเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกเหนือจากที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นี้แล้วนักเรียนยังจะรู้เกี่ยวกับนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับการตั้งหลักแหล่งของการพัฒนาการของมนุษย์ ยุคต่างๆนะทำให้เราเข้าใจของความเป็นมาของบรรพบุรุษ การตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยในอดีตนะครับ นะครับนี่คือนักเรียนจะได้ทราบจะได้รู้นะครับ นะครับไม่ยากเลยนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนพอทราบไหม ทราบไหมครับว่าแต่ก่อนนี้นะครับดินแดนประเทศไทยเรานี่ ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับ คือมีคนมานะครับมาตั้งหลัก ปักฐานมาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่แล้วนะครับอยู่มาตั้งแต่นู่น นะครับ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ มนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้นักเรียนครับเขาจะรวมตัวกันอยู่นะครับ นะครับ แต่ต่อมาก็มีการพัฒนาต่อเนื่อง เป็นชุมชนนะครับ บางแห่งยังมีหลักฐานว่าได้สร้างเป็นบ้านเมืองนะ เป็นแคว้นนะครับ นะครับก่อนที่จะเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ นะครับ นะครับนักเรียนครับ สรุปก็คือประเทศไทยเรานี่มี ผู้คนมาอาศัยอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่ พวกเราจะเข้ามาอยู่เลยนะครับก่อนสมัยประวัติศาสตร์เลยนะครับ ทีนี้นักเรียนครับนำนักเรียนมาเข้าสู่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับคุณครูเคยพูดให้ฟังแล้วใช่ไหมครับคุณครูเคยพาเรียน เรียนมาบ้างแล้วนะครับยุคก่อน ประวัติศาสตร์ นะครับ ในระยะเริ่มแรกของมนุษย์นะครับที่เรียกว่ามนุษย์ยุคหิน พวกนี้จะมีการดำรงชีพ ดำรงชีวิตอยู่แบบไหนครับนักเรียนนักเรียนตอบได้ใช่ไหมครับว่าเขาอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับ พวกนี้ มนุษย์ยุคหินจะอยู่ในถ้ำ นะครับ เขาก็จะอยู่แบบ สบายนะครับเขาไม่จะไม่ไม่ร่ำไรอะไรมากนักหนานะครับ เขาก็จะล่าสัตว์ อย่างนี้นะครับ ล่าสัตว์เพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันมีอาหารมากมายนะครับไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ มนุษย์นะครับมนุษย์ยุคหินนี่นะครับ พวกนี้ ก็ที่ครูพูดนั่นแหละเขาจะอยู่แบบตามธรรมชาติ ถึงเวลาก็จะเร่ร่อนไปตามที่มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ อาชีพเขาก็จะมีการล่าสัตว์ พวกนี้พวกนี้นะครับนักเรียนสังเกตดูไหม ผมยาวใช่ไหมครับผมยาวผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะครับ ผมเผ้าไม่ได้มีตัดหรอกครับเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่นะครับเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าเลยสมัยแต่ก่อน นะครับจะมีก็ บางครั้งก็ใบไม้นะครับมาห่อหุ้มนะครับ นะครับ อาศัยที่พักก็คือถ้ำอย่างเดียวนะครับ นอนหลับในถ้ำ จะย้ายถิ่นไปเรื่อยๆนะครับจะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วนมากเขาก็จะ ที่ครูพูดนั่นแหละคือล่าสัตว์ หาอาหารก็ใช้ อาวุธง่ายๆนะครับที่ทำจากหินบ้าง จากไม้บ้าง นะครับ พวกนี้เขาจะอยู่ในถ้ำส่วนมากเวลาต่อมานะครับมนุษย์รู้จัก การเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับตัวเอง รู้จักนำโลหะ มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ รวมทั้ง แปรสภาพเป็นของประดับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างชุมชน เนี่ยจะเห็นมีหลักฐานปรากฏอยู่ในดินแดนของประเทศไทยนะครับ สรุปแล้วก็คือสมัยยุคหินเป็นสมัยที่อยู่แบบง่ายๆไม่เดือดร้อน ไม่รีบไม่เร่ง เพราะว่าทุกอย่างมันมีหมดนะครับ คนก็ไม่เยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เขาก็ มีมากมายนะครับ พวกนี้นะครับ อยู่ในถ้ำไม่มีบ้านมีอะไร แต่ต่อมาเขาก็พยายามที่จะ พยายามที่จะ เรียนรู้ทุกอย่างจนมีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับ ใน หน้านี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า วิถีชีวิตของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นไงครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ภาพใช่ไหมครับนักเรียนดูสิครับการแต่งกายเขา แล้วก็การอาศัยเขาก็อาศัยอยู่ใช่ไหมครับในถ้ำเหมือนที่พวกเราได้เรียนไปแล้วนั่นแหละ เห็นไหม ของใช้ก็จะเป็นพวกทำจากหิน จากไม้บ้าง เช่นพวก มีดนะครับ ของมีคมพวกนี้ของใช้ต่างๆนะครับ จะเห็นดูได้เลยครับจะเห็นได้เลยนะครับนักเรียนจะเห็นว่า เขาทำจาก พวกหินนะครับ มาใช้ใน ชีวิตประจำวันของพวกเขานะครับ นี่คือสิ่งของเครื่องใช้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งที่พูดแล้วต่างกับสมัยนี้พวกเรามากใช่ไหมครับ แล้วก็การอยู่ของเขาเนี่ยดูที่ในแต่ละภาค เขาอยู่แบบสบายใช่ไหมครับ ไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะครับตอนนี้มีการเดือดร้อน เพราะว่า คนมันไม่มากเหมือนสมัยนี้คนไม่เยอะเหมือนสมัยนี้นะครับ ดูที่ครับเขาล่าสัตว์ดูการแต่งกายอะไรง่ายๆใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับที่ผ่านมานักเรียนอย่าไปคิดยากนะครับ เราจำไว้เลยว่ายุคนั้นเป็นยุคที่มนุษย์อยู่ในถ้ำ อาศัยถ้ำ เป็นที่พัก ส่วนมากอาวุธก็ใช้ทำจากหินใช่ไหมครับ อาชีพก็คือล่าสัตว์ ล่าสัตว์ แล้วก็ย้ายที่พักไปเรื่อยๆนะครับ เสื้อผ้า ไม่ค่อยพากันใส่เท่าที่เราเห็นในภาพนั่นแหละนะครับนักเรียน ทีนี้นักเรียนครับเรามา เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ นะครับ ยุคประวัติศาสตร์นี้นะครับ เขาเรียกว่ายุคชุมชน ยุคนี้จะมีตัวหนังสือจะมีตัวอักษรนะครับขีด ไว้นะครับ จารึกไว้บันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในชุมชนของตน ชุมชนหลายแห่งนะครับ มีการพัฒนาขึ้น ฟังคุณครูนะครับนักเรียน ชุมชนหลายแห่งมีการพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นก็คือโตขึ้นก็กลายเป็นเมือง แว่นแคว้น เป็นราชธานีใช่ไหมราชธานีเป็นเมืองหลวงอย่างนี้นะครับ นะครับ นักเรียนครับ หลังจากที่ นะ มนุษย์เรานะครับเป็นชุมชนแล้วกลายมาเป็นเมือง เป็นบ้านแคว้น เป็นราชธานี ทีนี้ก็ต้องมีผู้นำใช่ไหมครับนักเรียน ผู้นำผู้ปกครองนะครับผู้นำผู้ปกครองอย่างเช่น มีพระมหากษัตริย์ มีผู้นำทางศาสนา นะครับ จะมีหลักฐานปรากฏในดินแดนประเทศไทยกันมาตลอดเลยนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับนักเรียน พวกเรามาดูหลักฐานในยุคประวัติศาสตร์นะ ก็จะมีพวกศิลาจารึกนะครับเห็นไหมครับ ศิลาจารึกก็คือการที่เขียนตัวหนังสือลงนะครับ และทราบความเป็นมานะครับ ของบ้านเมืองนี้นะครับว่ามาอย่างไรไปอย่างไรนะครับ แล้วก็มี ทางศาสนานะครับมันจะมีรูปปั้นนะครับ นะครับ ก็คือหลักฐานพวกนี้นะครับ จะบ่งบอกได้ว่านะครับในยุคประวัติศาสตร์นี้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในเมืองนะครับ ในแว่นแคว้นนี้นะครับในกรุงในเมืองหลวงนี้นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ดีเลยนะครับ ก็ ผ่านไปนะครับนักเรียนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ ที่สองนะครับบทที่หนึ่งนะครับก็ถือว่า พวกเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ สรุปนะครับนักเรียนนะครับสรุปก็คือ ประเทศไทยเรานี่ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้นะครับ ก็มี ผู้คนมาอาศัยอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมครับนักเรียนนะครับ ครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็มายุคประวัติศาสตร์นะครับ นะครับวันนี้ก็ถือว่า บทนี้นะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับนักเรียนนะครับ ในชั่วโมงหน้าเราจะขึ้น บทที่สองนะครับ บทที่สองก็คือการ หลักฐานการตั้งนะครับ ตั้งอะไรครับทราบไหม ตั้งอะไรครับรู้ไหมครับนักเรียน ทราบไหมครับ ก็คือการสร้างอาณาจักรนะครับ ครับอาณาจักรในดินแดนประเทศไทย ในอดีตนะว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเรียนใน ชั่วโมงต่อไปนะครับ แต่วันนี้ครับนักเรียนครับหลังจากบทที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ เรายังไม่มีใบงานนะครับบทที่หนึ่งที่เราเรียนเมื่อกี้นี้ครับ แต่ครูจะให้นักเรียนนะครับครูจะให้นักเรียนทำใบงาน บทที่หนึ่งนะครับซึ่งเราได้สอบ นะครับสอบ แบบปรนัยไปแล้วยี่สิบ ข้อยี่สิบคะแนนใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับเรายังมีใบงานนะครับให้นักเรียนได้ทำนะครับเวลาเรียนทำเรียนก็ไปดูนะครับใน หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม นะครับอย่างเช่น นายสมบูรณ์ใช่ไหมครับไปทำนาและไถนา พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ บางชนิด ได้แก่เครื่องมือ และเครื่องใช้ ที่ทำด้วยหิน นะครับกระเทาะด้านเดียว แต่ยังไม่มีความประณีตนะครับ ทีนี้เรียนก็ เอามาทำในข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่นายสมบูรณ์ไถ พบ คืออะไรครับ เขียนลงไปนะครับ เวลาเรียนทำส่งครูคุณครูนะครับนักเรียนไม่ต้องไป ลอกโจทย์ให้หมดนะครับลอกเฉพาะโจทย์ข้อหนึ่งเอาเฉพาะโจทย์แค่นั้นนะครับเอาเฉพาะโจทย์คำถามแค่นั้นนะครับ คำอ่านไม่ต้องไปเขียนลงนะครับ นะ เฉพาะโจทย์คำถามข้อหนึ่งนะครับที่ครูถามไปแล้วก็เขียนคำตอบลงนะครับ นะครับ ทำอย่างนี้ทุกข้อนะครับนักเรียนนะแล้วส่งมาให้คุณครูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับนักเรียน นะคำถาม นะครับเขาเขียนมาให้เราได้อ่านดูนะครับข้างบนก่อนค่อยนำมาตอบนะครับ ยุคที่มนุษย์รู้จักคิดประดิษฐ์ ตัวอักษรขึ้น เพื่อใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวในอดีตมากขึ้นนี่ครับแค่นั้นข้อความนี้ นะครับนักเรียนก็เอามาตอบในข้อสาม ข้อถามข้อสามเขาถามว่าไงลูกเขาถามว่า จากข้อความดังกล่าวนักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับยุค ทางประวัติศาสตร์ ยุคใด ยุคไหนครับเขียนลงไปเลย นะครับก่อนหรือ ประวัติหรือก่อนก่อนประวัติศาสตร์หรือยุคประวัติศาสตร์นะครับไม่ยากครับง่ายๆ นะครับ ทีนี้มาดูข้อสี่นะครับ ทศวรรษหมายถึงอะไรครับ หมายถึงช่วงเวลาในรอบกี่ปี ศตวรรษหมายถึงช่วงเวลาในรอบกี่ปี สหัสวรรษหมายถึงช่วงเวลาในรอบกี่ปี ไม่ยากเลยใช่ไหมนักเรียนนะครับง่ายๆเองนะครับ นะครับไม่ยากเลยนะครับ ก็ฝากนักเรียนเราครับ นะครับ ข้อหนึ่งข้อสอง ข้อสาม ไม่ต้องลอกข้อความที่เขาเขียนให้เราอ่านนะครับลอกเฉพาะ เขียนเฉพาะโจทย์ที่อยู่บนหัวข้อแล้วก็ตอบคำถามมาแค่นั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับนะ ส่งมาตามที่เราเคยส่งนั่นแหละนะครับ อย่าลืมนะครับ บางคนก็ยัง ไม่ส่งงานเลยนะครับก็ฝากพวกเรานะครับรีบส่งมาให้เยอะๆนะครับ ให้มันเป็นสีเขียวนะครับอย่าให้เป็นสีแดงนะครับ ฝากนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับนะช่วงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับโรคโควิดก็ยังไม่ไปไหนนะครับโรคร้ายโรคโรคโควิดนี่นะครับก็ฝากพวกเรานะครับดูแลตัวเองนะครับ มันรักษาตัวเองให้ ห่างไกลนะครับจากโรคโควิดให้ได้แล้ว นะครับ เราก็จะ เป็นบุคคลที่รู้จัก นะครับ ต้านนะครับต่อต้านโรค ที่กำลัง ฮิตติดอันดับอยู่ตอนนี้ให้หายไปจากพวกเราได้ นะครับด้วยรักและห่วงใยครับจากใจคุณครู ประพจน์ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ